คลิปนี้ก็จะสอนถึงการคัดลอกเสียงจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง อย่างในตัวอย่างนี้ นี่เป็นระบบสเตอริโอด้านซ้ายกับด้านขวานั้นจะเสียงไม่เท่ากัน แล้วก็ในวิดีโอนี้เราจะนำเสียงจากทางด้านซ้ายนั้นมาใส่ทางด้านขวา แล้วก็จะลบทางด้านขวาออกก่อน จากในตัวอย่างนี้เริ่มแรกเราก็จะต้องทำการแบ่ง track เสียงให้เป็น2 track ก่อน ปกติในสเตอริโอเนี่ยมันจะมีอยู่2 channel แต่ว่าเป็น track เดียว เราก็แยกให้มันเป็น mono ก่อนเพื่อจะแยก track ออกมาโดยการคลิกไปที่ลูกศรด้านบน แล้วก็คลิกไปที่ Split Stereo to Mono ตอนนี้มันก็จะเป็น mono แล้ว เราก็ตัด track เสียงที่ไม่ต้องการออกโดยการคลิกไปที่กากบาทของ track ที่ไม่ต้องการ ตอนนี้มันก็จะเป็น track mono track เดียว ต่อไปเราก็จะทำการทำให้มันมี2 track โดยใช้ข้อมูลจาก track ที่มีอยู่ ก็คลิกไปที่เมนู Edit แล้วก็คลิกไปที่ Duplicate ตอนนี้มันก็จะเป็น2 track แต่ว่าในแต่ละ track นั้นก็จะเป็น mono เราก็จะทำให้เป็นสเตอริโอโดยการคลิกไปที่ลูกศรด้านบน แล้วก็คลิกไปที่ Make Stereo Track ตอนนี้มันก็จะเป็นสเตอริโอโดยที่จะมีเสียงเหมือนกันทั้ง2 Channel